สวัสดีครับ พบกับผมไร่อ้อยใจเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้พามาชมความหนาของอ้อยการปลูกร่องเดี่ยวนะครับ นี่ ขึ้นประมาณ3แถวได้นะครับ เกือบเต็มตัวแม่นะครับ นี่นะครับ มาดูความยาวของอ้อยนะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นอ้อยขอนแก่น3นะครับ ความทนความอะไรเขาก็จะดีนะ เนี่ยมาดูผลของการปลูกร่องเดี่ยว เนี่ยครับ นี่ก็คนงานกำลังตัดเลยนะ ผลของการปลูกร่องเดี่ยว นี่ครับ อ้อยยาวครับ เกือบ4 เมตรได้นะ ดูนะครับ คนตัด น้ำหนักต่อพ่วง เที่ยวหนึ่งตกเกือบ40 ถึง 45 ตันได้นะครับ นี่ ดูความยาวของอ้อย ปีนี้ได้รถคีบมาใหม่นะครับ ของเท่าแก่ โอ้นี่จะเอาไปทำกับข้าวแน่นอนเลยครับเนี่ย หน่ออ้อย เนี่ยดูการตัดนะ เนี่ยยังไงก็ยังคงแนะนำเป็นร่องเดี่ยวนะครับ เพราะว่าการจัดการดูแลหญ้าหรืออะไรมันก็จะสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าอ้อยร่องเดี่ยว มันจะถึงมันจะไม่หนาแต่มันก็มีโอกาสลำยาวนะครับ แต่ตอสองมาเนี่ยจะหนาประมาณหนึ่งได้นะครับ นี่ครับตออ้อยตอแรกนะครับ ยังเท่านี้ตอสองจะเท่าไหนครับ จากที่ผมเคยศึกษามานะร่องเดี่ยวกับร่องคู่ หากท่านใดยังข้องใจก็วัดได้นะครับ ใน5 เมตร จะนับลำดูได้ เพราะว่ามันจะไม่ทิ้งกันเท่าไหร่นะ ประมาณ65 ถึง 70 ลำได้ จะไม่ทิ้งกันประมาณ10 ลำเนี่ยตัดไปไหนอ้อยเงาอยู่บอกว่าไง
โอ้ยใหญ่ใหญ่เงา
ครับ นี่ งั้นขอตัวขึ้นอ้อยก่อนนะครับ เพราะว่า วันนี้ไม่มีเวลาถ่าย เพราะว่า เราก็เป็นลูกน้องเขานะครับ กับไร่อ้อยใจเกษตรอินทรีย์ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะได้มาบรรยายเรื่องอ้อยฟัง ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ